เล่นกับติว ชิวกับแม่
สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับแม่อ้อมอีกแล้วนะคะอยู่กันในช่องเล่นกับติวชิวกับแม่ค่ะวันนี้นะคะแม่อ้อมจะพาเพื่อนๆนะคะมาทำเมนูขนมนะคะเป็นเค้กนะคะเป็นชิฟฟ่อนกล้วยหอมนะคะ ส่วนผสมวัตถุดิบนะคะก็จะมีกล้วยหอมแต่ว่าอันนี้แม่อ้อมมีกล้วยน้ำว้าด้วยนะคะจะเอามาใส่แต่งหน้าเค้กนะคะแล้วก็จะมีไข่ไก่นะคะแล้วก็น้ำมันพืชนะคะหรือว่าเนยก็ได้ค่ะ แล้วก็มีแป้งนะคะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งเค้กก็ได้ค่ะแล้วก็มีน้ำตาลนะคะแล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็แม่อ้อมลืมบอกไปนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีนี่กลิ่นวานิลานะคะจะทำให้เค้กของเรานะคะมีกลิ่นหอมนะคะหรือว่าถ้าใครไม่มีนะคะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแล้วก็มีผงฟูนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะกันเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำไข่ไก่นะคะ
ตอนแรก
มาแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันนะคะ ทำแบบนี้นะคะ เราจะใช้แต่ไข่แดงนะคะ หลังจากนั้นนะคะพอเราได้แยกไข่แดงเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะคน ให้น้ำตาลกับไข่แดงเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ กล้วยนะคะ กล้วยนี้แม่อ้อมบดกล้วยหอมบดแล้วนะคะ ใส่ลงไปนะคะหรือว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นนะคะอยากจะให้เนื้อชิฟฟ่อนเนียนนะคะก็ปั่น กล้วยก่อนก็ได้นะคะแต่วันนี้แม่อ้อมไม่ได้ปั่นเนาะก็ ให้มันเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เล็กๆแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใส่กลิ่นวานิลานะคะ เราก็จะคนนะคะ แล้วก็ จะใส่เกลืออีกนิดหน่อยนะคะ ปลายช้อนนะคะนิดเดียว หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาร่อนแป้งนะคะนี่นะคะใส่ผงฟูแล้วก็ใส่ แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งเค้กนะคะเทใส่ลงไปนะคะทีละนิดนะคะแล้วก็ร่อนแป้งนะคะ แล้วก็ คนนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะค่อยๆทำนะคะ ไม่งั้นแป้งมันจะฟุ้งนะคะ
แล้วเราก็ร่อนแป้งส่วนที่เหลืออีกครึ่งนึงนะคะ แล้วเราก็คน
แล้วเราก็ใส่นมลงไปนะคะอีกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะประมาณนี้แล้วเราก็คนค่ะ ตอนนี้นะคะได้กลิ่นหอมของกล้วยหอมนะคะแล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ หอมมาก เดี๋ยวเราก็ พักตัวเค้กนะคะ แป้งเค้กทิ้งไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาตีไข่ขาวกันค่ะอันนี้เราก็มาเตรียมไข่ขาวนะคะเราจะตีไข่ขาวกันนะคะให้ขึ้นฟูนะคะ เราก็ใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะปั่น พอเราตีไข่ขาวนะคะ เป็นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะเราก็ใส่ครีมออฟซาทานะคะถ้าใครไม่มีนะคะก็ใช้เป็นน้ำมะนาวแทนได้นะคะก็บีบใส่นิดนึงนะคะ แล้วเราก็ทำการตีนะคะ ให้เป็นฟอง ละเอียดกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะเราก็จะมาใส่น้ำตาลกันนะคะน้ำตาลทรายเนี่ยเราค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะจนหมดเลยนะคะ นะคะ ตอนนี้แม่อ้อมก็ตีไข่ขาวนะคะ ขึ้นฟูแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะตั้งยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ เห็นไหม นะคะ แล้วเราก็จะเอาอ่างผสมเค้กนะคะ แป้งเค้กเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้แม่อ้อมลืมบอกไปนะคะ ว่าลืมใส่น้ำมันนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำมันกันก่อนนะคะ ประมาณแม่อ้อมก็จะกะเอาประมาณสัก 4-5 ช้อนโต๊ะนะคะ โดยประมาณนะ ถ้าใครมีเนยก็แนะนำให้ใส่เนยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เค้กของเรานะคะ หอมนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะ นำไข่ขาวนะคะ มาใส่ในอ่างผสมนะคะ ก็จะเอาไข่ขาวนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ ประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เราก็ทำการตะล่อมนะคะ ค่อยๆทำนะคะ
แล้วเราก็จะใส่อีกครึ่งนึงนะคะที่เหลือ แล้วเราก็ตะล่อมนะคะให้เข้ากัน
พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาเทใส่ในพิมพ์นะคะ ที่เราจะนำเข้าอบนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ แม่อ้อมมีแต่พิมพ์รูปหัวใจนะคะ แล้วก็ ใช้กระดาษไขนะคะ ถ้าใครไม่มีกระดาษไขก็ใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะทาข้างในนี้นะคะ ตัวพิมพ์นะคะ แล้วก็เท เค้กใส่ลงไปนะคะ นี้แม่อ้อมก็ทาน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ แป้งเค้กกัน เทไปเลยนะคะ เห็นไหม
นี่ประมาณนี้นะคะ
จะหกแล้ว แล้วเราก็ตอก แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปเข้าเตาอบกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะแม่อ้อมก็วอร์มเตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเค้กเข้าไปอบกันนะคะ แล้วก็เอาใส่เข้าไปข้างในนะคะ ตั้งไฟนะคะอยู่ที่ประมาณ 180 องศานะคะ ไฟบนล่างนะคะ ใช้เวลาอบอยู่ที่ 25-30 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ขนมอบเสร็จเรียบร้อยชิฟฟ่อน
ตอนนี้นะคะแล้วค่ะ
กล้วยหอมนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ข้างหน้าของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลนี้นะคะ เข้มๆนะคะ แล้วก็ตัวกล้วยนี่นะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เพราะว่าแม่อ้อมกล้วยน้ำหอมมีลูกเดียวนะคะ ก็เลยเอากล้วยน้ำว้ามาตกแต่งหน้าเค้กนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หอมมาก ก็ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่นะคะ ไม่สามารถแกะออกจากพิมพ์ได้นะคะ ต้องรอให้เขาเย็นตัวลงก่อนนะคะ ถึงจะแกะออกจากพิมพ์ได้นะคะ แล้วก็ตัวเนื้อของเขานะคะ ก็จะนุ่มๆแบบนี้นะคะ นี่กดไปก็จะนุ่มๆเด้งๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแม่อ้อมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้แม่อ้อมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ